โอเคครับลูกศิษย์ครับ เรามาเรียนบทสนทนานี้ตามเหล่าชื่อนะครับ สนทนาที่อยู่ข้างๆเหล่าชื่อนี้นะฮะ มีอยู่ 4 ประโยค แล้วก็มีรูปภาพหนึ่งภาพอยู่บนหัวเหล่าชื่อนะครับ ซึ่งหัวข้อของสนทนานี้ เป็นหัวข้อเกิดขึ้นจาก การพูดคุยกันใน ปั้นกงชื่ออยู่ในที่ทำงานพวกเขาคุยกัน นะฮะA เขาพูดว่าหลี่เหล่า师多大了 B ตอบว่า他今年50岁了 B ตอบว่า A พูดว่า他女儿呢นะคะ B บอกว่า他女儿今年20岁了นะครับ แล้วมันแปลว่าอะไรบ้างครับนะหลี่เหล่า师แปลว่าคุณครูหลี่ นะฮะคุณครูหลี่ นะฮะหรืออาจารย์หลี่เหล่า师หลี่ซึ่งเหล่า师คนนี้นามสกุลแซ่หลี่ นะฮะตัวต้าเหรออายุเท่าไหร่แล้วอะ เหล่า师คนนี้อายุเท่าไหร่ ใช่ไหมคะเหล่า师หลี่อายุเท่าไหร่ นะครับ B ก็เลยตอบว่าถ้า เขา今年คือปีนี้ นะ50คือ50岁คือปีเหลือคือแล้วปีนี้เขาอายุ50ปีแล้ว นะคะ A ก็เลยถามอีกว่า他女儿呢女儿แปลว่าลูกสาว他女儿呢ประโยคนี้แปลว่าแล้วลูกสาวของเขาล่ะ อายุเท่าไหร่ B ก็เลยตอบว่า他女儿นะลูกสาวของเขา今年ปีนี้20 20岁คือ ปีแล้วนะฮะก็คือลูกสาวของเขาปีนี้อายุ20แล้ว นะฮะ นี่ก็คือ บทสนทนานี้ นะลูกศิษย์นะครับถ้าเป็นไม่ได้เชเก็บไว้ เรียนหลายหลายรอบ จนกว่าลูกศิษย์จะใช้เป็นและใช้เก่ง นะครับ